เป็นไงบ้างลูก
ไม่เป็นไรครับ แม่ครับ ทำไมเราต้องทำงานหนักมากมายขนาดนี้ด้วยล่ะครับแม่
เราไม่ได้เกิดมารวยนะลูก อดทนหน่อยนะ ถ้าเรามีความขยันมุ่งมั่น อนาคตเราจะต้องดีกว่านี้แน่นอนนะลูก อดทนหน่อยนะลูก
ผมจะอดทนครับแม่
คนมันรวยนี่ครับ
โหทีมนายไปเอาเงินมาจากไหนซื้อเนี่ย ของแพงๆทั้งนั้นเลย มีลาบูบูด้วย
คนฉลาดอย่างเราอ่ะ ก็ต้องมีของรางวัลมาแลกเปลี่ยนความฉลาดกันบ้างอะดิ เฮ้ยเหม็นสาบคนจนว่ะ
นักเรียนคะอาทิตย์หน้าเราก็จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ กลับไปบ้านก็ทบทวนรายวิชาที่นักเรียนได้เรียนไปในตอนกลางวันนะคะ นักเรียนคะคุณครูก็จะมีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชของเรานะคะ เรื่องทุนการศึกษานะคะของ ร่วมจิตน้อมเกล้าในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเยาวชนไทยนะคะ ทุนนี้ก็จะพิจารณาให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี และก็ช่วยเหลืองานที่บ้านนะคะ ผู้ปกครองคุณครูกับท่านผู้ผู้อำนวยการก็จะนำไปพิจารณา แล้วก็จะแจ้งกับนักเรียนอีกครั้งค่ะ
ว่าไงโกเบสสนใจทุนนี้หรือเปล่า
อืม เราก็สนใจอยู่นะ
แต่เราอะไม่สนใจทุนนี้หรอก เพราะว่าเราอะรวยแล้ว
เฮ้ย จะทำยังไงดีวะ จะสอบปลายภาคแล้ว
ตอนเรียนเราก็ไม่ตั้งใจเรียนด้วยว่ะ
เฮ้ย ถ้านายให้พวกเราลอกข้อสอบอ่ะ พวกเราจะมีของสมนาคุณให้นายเยอะแยะเลยแหละ
เออเออ
เออ งั้นเราขอคิดดูก่อนก็แล้วกันนะ
ก็อย่าคิดนานแล้วกัน ไปกินข้าวกันพวกเรา กินบุหรี่นี่นะ เฮ้ย มีคนมาว่ะ อ๋อ ไอโกเบสมันไม่กล้าไปบอกครูแล้ว อ๋อแล้วมึงไป แล้วเงียบๆนะ
นักเรียนคะตั้งใจทำข้อสอบนะคะได้แล้วก็ อย่าไปหันซ้ายหันขวามองของคนอื่นนะคะตั้งใจทำของตัวเองทุกคนเลยค่ะเริ่มได้ค่ะ
นายจะมีของใช้เยอะแยะมากมายแล้วนะโกเบส คิดอะไรมาก เอาเอาไปเถอะ ไม่นะโกเบส นายห้ามรับสินบนจากคนอื่นโดยเด็ดขาด ครูปิ้วครับ ผมส่งข้อสอบครับ
เฮ้ย มันไม่ส่ง ไปนี่ เฮ้ย ทำไมนายไม่ส่งเฉลยให้พวกเราวะ
เพราะเฉลยของเราอ่ะมันเหม็นสาบคนจนว่ะ
แต่เรามีเงินนะ
แต่ซื้อใจคนอย่างเราไม่ได้ว่ะ
อุ้ย
เสือ และเพื่อนๆ ไปพบคุณครูที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้ คุณครูมีเรื่องจะคุยด้วย
นายเอาเงินนายกลับไปเถอะ ฉันรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอก
เอาละค่ะวันนี้ครูมีข่าวดีมาแจ้งกับนักเรียน วันนั้นที่ครูบอกเรื่องทุนนะคะ ปรากฏว่าเพื่อนของเราในห้องได้รับทุนมูลนิธิจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ คือเด็กชายชัยพัฒน์คลายเชือกค่ะ
ผมว่านะ ในทุกๆการกระทำ มันเกิดขึ้นที่ตัวของเราเอง ว่าเราจะเลือกทางเดินทางไหน จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเรา